สุวรรณภูมิสร้างเซอร์ไพรส์แจกตุ๊กตากวางรูดอฟหรือกวางเรนเดียร์จมูกแดงสุด cute แสนน่ารักให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสงานนี้ทำเอานักท่องเที่ยวเข้ามาคอมเมนต์ตามหากันให้ควักเพราะนี่ถือเป็นของขวัญสุดพิเศษที่มีจำนวนจำกัดงานนี้ทำเอานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมองเมืองไทยในแง่บวกเพราะมันเหมือนเป็นการดูแลเอาใจใส่นักท่องเที่ยวตั้งแต่ก้าวแรกสู่เมืองไทยโดยเรื่องนี้นะครับสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยก็ได้สร้างเซอร์ไพรส์นะครับด้วยการมอบ travel kit และตุ๊กตากวางรูดอฟหรือกวางเรนเดียร์จมูกแดงที่เป็นยานพาหนะของซานตาคลอสเนี่ยนะครับโดยการมอบครั้งนี้เนี่ยก็ถือเป็นของขวัญสุดพิเศษที่สามารถสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับผู้โดยสารที่มาที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับโดยที่สนามบินสุวรรณภูมิก็เผยนะครับว่าอันนี้เนี่ยถือเป็นของขวัญสุดเซอร์ไพรส์นะครับเนื่องในเทศกาลวันคริสต์มาสและปีใหม่ประจำปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับซึ่งการมอบของขวัญในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการส่งมอบความสุขสร้างบรรยากาศแห่งความอบอุ่นและความประทับใจให้กับผู้โดยสารโดยการมอบครั้งนี้เนี่ยมีการมอบแค่2วันนะครับคือวันที่24และวันที่25ธันวาซึ่งเป็นวันคริสต์มาสที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโดยการมอบครั้งนี้นะครับเห็นบอกว่าเป็นการมอบกวางรูดอฟให้กับผู้โดยสารที่มาจาก7เที่ยวบินนะครับโดยมีการมอบตุ๊กตากวางรูดอฟทั้งหมด 1,200 ตัวนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่ามีจำนวนจำกัดนั่นเองซึ่งหลังจากภาพบรรยากาศพร้อมทั้งคลิปต่างๆที่มีการแจกตุ๊กตากวางเรนเดียร์ที่สนามบินสุวรรณภูมิถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับก็ทำให้มีฝรั่งชาวต่างชาติหลายๆท่านนะครับเข้ามาคอมเมนต์อยากได้กันเป็นแถวเลยนะครับหรือฝรั่งบางคนเนี่ยก็เข้ามาชื่นชมแนวคิดของคนที่คิดแคมเปญนี้นะครับรวมไปถึงได้เข้ามาชื่นชมประเทศไทยนะครับว่าดูมีการใส่ใจนักท่องเที่ยวรวมไปถึงผู้โดยสารต่างๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่เขาได้เห็นการแจกตุ๊กตาเจ้าน้องกวางรูดอฟนี่ดีกว่านะครับโดยชาวต่างชาติท่านแรกเนี่ยได้เข้ามาบอกนะครับว่าน่ารักสุดๆไปเลยสุขสันต์วันคริสต์มาสและขอสวัสดีปีใหม่ให้กับทุกคนความคิดเห็นชาวต่างชาติคนถัดมาคนนี้เหมือนจะจำได้นะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยมีการแจกเหมือนกันโดยเข้ามาบอกว่าปีที่แล้วที่นี่ก็มีการแจกตุ๊กตาหมีนี่ความคิดเห็นต่างชาติถัดมานะครับเสียดายจังฉันไม่ได้มันทั้งที่ฉันไปสนามบินวันที่25ที่ผ่านมาความคิดเห็นถัดมานะครับฉันอยากได้บ้างหวังว่าปีหน้าพวกเขาจะมีของแจกของแถมมากกว่านี้นะน่ารักจังเลยค่ะ